ใครที่เป็นแฟนคลับของแอมไซยาไนด์ที่ติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิด มีความคืบหน้าตลอดทุกสัปดาห์ ทุกเดือน ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะมีคดีความ ซึ่งไม่ใช่คดีฉ้อโกง คือปกติรณรงค์เนี่ยทำคดีมาเนี่ยคดีฉ้อโกงและโดนฟ้องเป็นพันๆเป็นหมื่นๆเนี่ยอันนี้เคยเห็น แต่แอมไซยาไนด์เนี่ยเป็นประเด็นเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิตที่ทำให้คนอื่น เสียชีวิต และวันนี้ครับตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาจากเดิม สิบห้า คดี ในแต่ละคดีแจ้งเพิ่มอีก สามถึงห้า ข้อหา สิบห้า คดี คูณกันไปเบ็ดเสร็จแล้ว แอมเนี่ยโดนประมาณ แปดสิบ กว่าข้อหา ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ข้อหาอะไรบ้างที่แอมโดนแจ้งเพิ่มมาดูกันดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมรณรงค์แก้วเพชรใครอยากได้เสื้อทนายคู่ใจตัวนี้นะครับตัวละ สามพัน บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศแถมบริการให้คำปรึกษากฎหมายกับรณรงค์แก้วเพชรฟรีด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาคุยกันหน่อยนะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับของแอมไซยาไนด์นี่นะฮะมีล่าสุดมีรายงานข่าวจากชุดคลี่คลายคดีว่าตอนนี้มีการรวบรวมหลักฐานจากหน่วยงานต่างๆทั้งการเงินผลนิติวิทยาศาสตร์เข้ามารวมในสำนวนจนเริ่มจะมีการแจ้งข้อหาแอมเพิ่มคดีละ สามถึงห้า ข้อหารวมเกือบ แปดสิบ ข้อหาเบื้องต้นตามพยานหลักฐานที่ชัดโดยจะทยอยแจ้ง สี่สิบ ข้อหาภายในสัปดาห์นี้อาทิตย์นี้แจ้งแอมก่อนเลย สี่สิบ ข้อหา อาทิตย์หน้าอีก สี่สิบ ข้อหาเคยเจอเยอะขนาดนี้ไหมและเป็นความผิดต่อชีวิตทั้งสิ้นโดยข้อหาที่ตำรวจจะแจ้งนะครับมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองสามหก ผู้ใดปลอมปนอาหารยาหรือเครื่องอุปโภคบริโภคอื่นใดเพื่อบุคคลอื่นเสพหรือใช้และการปลอมปนนั้นน่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่สุขภาพซึ่งการเอาไซยาไนด์ไปให้คนอื่นทานเป็นความผิดตามข้อหานี้มีโทษ สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น ข้อหาที่สองที่มีการแจ้งเพิ่มคือ สองแปดเก้า อนุ หก ฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการที่จะกระทำความผิดอย่างอื่น เท่ากับว่าเท่ากับว่านะคุณผู้ชมแอมเนี่ยจะมีข้อหาที่ต้องประหารชีวิตในหนึ่งคดีแอมจะโดนไตร่ตรองไว้ก่อน ประสงค์ต่อทรัพย์ตระเตรียมกระทำความผิดอย่างอื่นซึ่งมันเป็นทั้งสามข้อหาที่ผมพูดมาเนี่ยสองแปดเก้าทั้งหมดเนี่ยโทษประหารสถานเดียวนี่คือสิ่งที่แอมจะโดนนอกจากนั้นนะครับแอมยังโดนสองแปดเก้าอนุเจ็ดด้วยนะฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาทรัพย์สินเนี่ยที่บอกประสงค์ต่อทรัพย์แล้วก็ยังโดนข้อหาลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายในมาตราสามสาม สามเก้า ซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท ด้วยเหตุที่ว่าผู้ถูกกระทำเนี่ยถึงแก่ความตายด้วยนะแล้วก็ความผิดตามพรบวัตถุอันตรายจำได้ไหมที่บอกว่าไซยาไนด์ครอบครองไว้ก็มีความผิดสิบปีปรับหนึ่งล้านประเด็นที่น่าสนใจนะครับข้อหาเยอะที่สุดที่หลายๆคนก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับการที่ข้อหาเยอะแถมมองว่าโทษก็เบาเหมือนเดิมอาจจะไม่โดนประหารผมบอกอย่างหนึ่ง ไอ้ที่ผมอ่านมาเนี่ยสามข้อหามันประหารอย่างเดียวนะสามข้อหามันประหารอย่างเดียวนะผมยังไม่รู้เลยว่าแอมจะรอดยังไงเนี่ยจากที่ดูคดีนี้มีหลายๆคนเชียร์ให้ประหารชีวิตอยากถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีการประหารชีวิตประเทศเราเนี่ยนะมันเป็นประเทศสันตินะครับการประหารเนี่ยมันก็จะทำกันแบบเงียบๆนะอันนี้ตามคำล่ำลือนะผมก็จริงเท็จผมก็ไม่กล้ายืนยันแต่ผมก็ดูจากรายงานจากรายงานที่มีการส่งออกไปในต่างประเทศนะก็เมืองไทยนี่ก็ไม่ได้ประหารมานานแล้วนะจะประหารจริงไหมไม่รู้ครับเพราะมันมีช่องทางในการขอลดหย่อนผ่อนโทษอยู่ในกรมราชทัณฑ์อยู่ถ้าลดได้ก็ไม่ถูกประหารคดีนี้จะใช้เวลาในการตัดสินไปอีกนานแค่ไหนจะมีความยืดเยื้อมากหรือไม่และทิศทางคดีจะออกมาเป็นยังไงเอาง่ายๆตอนนี้ยังไม่ส่งอัยการเลยแต่เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคดีนี้นะครับคุณผู้ชมมันเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางเป็นคดีอำพรางสาเหตุการเสียชีวิตเพราะฉะนั้นหลักฐานมันจะยากหน่อยตำรวจใช้เวลาต้องสองเดือนกว่าจะแจ้งข้อหาผมว่าเก่งแล้วนะบางโรงพักอาจใช้เวลาหลายปีนะครับในสิ่งที่กองปราบทำในวันนี้กองปราบใช้เวลาสองเดือนภูธรภาคไอ้ตอนนี้มันเป็นกองปราบทำและกองปราบใช้เวลาสองเดือนแต่ถ้าเป็นท้องที่อาจใช้เวลาหลายปีในคดีความยากขนาดนี้นะเพราะบางท้องที่ถ้าเกิดส่วนกลางไม่ไปกระตุ้นเนี่ยไม่ไปเจอคุณก้อยที่ไปปล่อยปลาแล้วเสียชีวิตแบบมีเงื่อนงำเนี่ยก็จะไม่มีการขุดอีกสิบสี่คดีที่เหลือขึ้นมานี่ความแตกต่างอยากฝากอะไรถึงแอมกับทนายแอมบ้างไหมเพราะดูมั่นอกมั่นใจว่าแอมไม่ได้ทำคือตอนนี้ทนายแอมเนี่ยเขาก็เงียบไปเลยนะเขาก็เงียบไปเลยแต่ทางคดีเขาก็ยังสู้อยู่เราเองก็ต้องมารอดูว่าตำรวจจะสามารถเอาผิดคนที่กระทำความผิดได้จริงหรือไม่จริงก็ต้องติดตามคดีนี้ต่อคดีนี้ยังอีกยานอีกยาวไกลครับเพราะว่าทนายแอมก็ไปยื่นขอไต่สวนเอาผิดบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุเชษฐ์หักพานในความผิดเกี่ยวกับเรื่องการซ้อมอุ้มหายทรมานกฎหมายตัวใหม่ที่ออกมานั่นแหละในมาตราห้าเขายื่นศาลไปแล้วก็ไม่รู้ศาลจะสั่งว่าไงอย่างไรก็ตามนะเห็นบอกมันมีคดีความฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทระหว่างแอมฟ้องระพีใช่ไหมแล้วก็ยังอยู่ในระหว่างการไต่สวนในศาลอาญาเราบอกได้อย่างหนึ่งว่าในคดีแบบนี้นะครับเวลาเราแก้ปัญหาเราต้องแก้ทีละจุดหลักๆเลยวางยาหรือไม่วางยาถ้าไม่วางก็คือจบแต่ถ้าวางก็ต้องรับโทษตามกฎหมายไปคดีหลักต้องมีการต่อสู้คดีกันก่อนว่ายังไงบ้างถึงจะไปฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทกันเพราะว่าเขามีส่วนได้เสียในคดีเขามีสิทธิ์พูดเขามีสิทธิ์พูดไม่ใช่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์แล้วมันก็มีหลักฐานที่ตำรวจแจ้งข้อหาด้วยในความผิดฐานหมิ่นประมาทฟ้องเนี่ยมันฟ้องได้แต่สามสองเก้ามันก็ได้ได้รับการยกเว้นโทษไว้ว่าไม่เป็นความผิดตามกฎหมายเนี่ยแหละครับความคืบหน้าของแอมผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวที่ตำรวจไทยกล้าออกมาประกาศว่าไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่โดนคนเดียวเกือบแปดสิบข้อหาในความผิดต่อชีวิตขนาดนี้